ลองดูนะ
1 2 3 4
ประมาณ3วิกว่าๆ3วิ สวัสดีครับนี่ Blink Drive นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดู เราเข้าไปกันเลยดีกว่า ตัวนี้คันเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็ถ้าที่วัดดูนะครับ headroom เนี่ย เรียกว่า1กำปั้นสบายๆเลยลองดูว่าเนี่ย headroom ได้2กำปั้นสบายๆเลยถ้าเราปรับเบาะเตี้ยสุด ไป เราออกถนนกันเลยครับเรามีเวลาเขาให้แบตมาประมาณ
120 27 ไมล์
127 ไมล์นะครับ ตัวนี้เป็นตัว long range นะครับผมก็คือขับ4อันนี้สดๆร้อนๆเลยผม เคยขับแต่โมเดล3อ่ะไม่เคยขับโมเดล Y เลยเคยขับโมเดล3โมเดล S รู้สึกว่า ความรู้สึกที่เคยขับถ้าเทียบกันก็จะเป็นพวกแบบ SUV ก็จะพวกแบบ Ford Escape หรือ Cadillac XT5 ที่เคยขับ เข้าโค้งง่ายมากความรู้สึกแบบว่าตอนที่เข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายมากๆอ่ะมันเหมือนกับรถเก๋งเลยทั้งที่มันเป็นรถ SUV นะครับ โอเคละเราออกแดดกันละขอใส่แว่นตากันแดดหน่อยนะครับ
เออ
เดี๋ยวลองเปิด Autopilot หน่อยดีกว่า นี่คือ Autopilot แล้วนะครับผมลองปล่อยมือให้ดูเลยนะ ก็คือรถเนี่ยมันจะเข้าไปทางโค้งแต่เราต้องสัมผัสนิดหน่อยนะครับแล้วเราก็ตั้ง speed limit เดี๋ยวนะปิดไฟเลี้ยวก่อนโอเคเราก็ตั้ง speed limit ไว้ว่าจะเอาที่เท่าไหร่แล้วเราก็สามารถ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นวะ อ๋อถ้าเกิดเราปล่อยพวงมาลัยมานานเกินไปเนี่ย รถก็จะตัดกำลังก็คือจะไม่เร่งให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเปิด autopilot มือเราก็ต้องจับพวงมาลัยไว้ตลอด เอ๊ะผมไม่ได้ลอง autopilot มานานมากแล้วเดี๋ยวนะ
เอาแค่นิ้วแตะๆไว้ได้ใช่ไหม
นิ้วแตะๆไว้ได้แหละ
ให้มัน
ให้มันมีแรงฝืนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือ autopilot มันดีมากเลยอ่ะถ้าเอาจริงๆนะตรงข้างหน้าเป็นโค้งนะครับเดี๋ยวดูนะผมปล่อยมือเลย เข้าโค้งได้เฉียบมาก อันนี้พูดจากใจจริงเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็น AE86 นะครับทางขวามือ เราไม่ไปเล่นกับมันนะฮะ
เอาไว้มันสู้เราไม่ได้นะ
สู้เราไม่ได้หรอกใช่ไหม ตามไปฮะผมขอตาม AE86 หน่อยฮะ โอ้ สบายสบายนะฮะ รู้สึกว่าขับสบายมากเข้าใจแล้วว่าพวกที่เอาไปขับ นูเบอริงนี่มันเป็นยังไงนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรายูเทิร์นรถกลับไปกันดีกว่าครับผม ถ้าสังเกตดีๆ พวก energy consumption อะไรพวกเนี้ยก็จะมีผลเวลาเราเหยียบคันเร่งแรงๆนะฮะ เวลาเราแตะเบรกแรงๆเนี่ย อันนี้ก็ ความรู้สึกเลยเวลาขับไม่ว่าจะเป็นเหยียบคันเร่งหรือเบรกจะเหมือนกับรถยนต์น้ำมัน แต่ว่า มันดีมันแตกต่างกันตรงที่ว่าเวลาเหยียบเนี่ยจะไม่มีความรู้สึก ตัด speed เลย ก็คือจะไม่มีเหมือนกับถ้าเป็นของรถยนต์น้ำมันเนี่ยจะมีตัดเกียร์1เกียร์2เกียร์3โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง0ถึง100 อีกรอบหนึ่งนะครับ พร้อมนะครับ โอเคฮะปล่อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปทาง local ไปพิชิตหลุมกันครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าหลุมมันเป็นยังไงนะฮะ เราจะไปลอง test หลุมกัน อันนี้เป็นถนนที่ไม่ได้จ่ายภาษีก็เลยจะหลุมเยอะนะ เนี่ยโอ้โห stop sign ใช่ไหมฮะ
ไป stop ตรงนู้นนี่
stop ตรงนี้เหรอ โอ้โห
เออเข้าไปเลย
หลุมเยอะจริงๆอ่ะ เออ ก็มันก็กระเทือนนะ
เออแล้วออกขวาไป
ขอขวาเลยนะพี่
ออกขวาไป
เราทดสอบกันจริงๆฮะ โอ้โห หลุมเยอะจริงๆ อือหือ อันนี้ก็ เป็นพื้นภูเขานะครับ อย่างที่ ผมคุยกับคุณโตนะครับ คุณโตเขามี Model Y เหมือนกันเขาบอกว่าไอตัว Model Y เนี่ยมันจะ ลุ่มกว่า ผมก็เลยมาลองหลุมดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองซัดหลุมด้วยฮะ มันก็ โอเคนะ มันก็ดีกว่า Prius ที่ผมเคยขับ ถ้า <laughs> เป็น Prius นี่เสียงโชกมาแล้วฮะ ลองใช้กล้องถอยหลังดูหน่อยฮะ บ้านเขานี่แหละ
สามกล้องเหรอ
สามกล้องครับ กล้องหน้าไม่ได้ใช้
ซ้ายขวา
โอเคนะ
กระจกปรับให้ด้วย
เออกระจกปรับ เอ้ย มันหรูแฮะ โมเดล3รู้สึกกระจกปรับ ไม่ได้ปรับให้นะ อันนี้เป็นการทดสอบหลุมอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปไฮเวย์เพื่อทดสอบอัตราเร่งอีกรอบนะครับผม คือเห็นถนนขาดกันเต็มที่เลยก็ พี่ว่าโชคเป็นยังไงฮะผมไม่ค่อยได้ขับรถ SUV นะก็เลยไม่รู้ว่า ต่างกัน
แน่นนะไม่โยนไม่อะไรนะ
ไม่โยนใช่ไหม
ก็ล้อตั้งเท่าไหร่20 นิ้วน่าจะโอเค
ใช่ใช่ โอเค อันนี้ขับไม่เบรกนะฮะ เหยียบไหลๆเรื่อยๆเลยเพื่อให้ทดสอบความขรุขระว่า มันจะสะเทือนแค่ไหนนะครับผม แต่ยังตอนนี้ยัง โอเค ไปเลยแล้วกัน What the คือเหยียบนี่ต้องเผื่อใจด้วยนะครับพี่ แป๊บเดียวแม่ง 80 ไมล์ per hour แล้ว
ใช่ต้องคอยดูบางที
ต้องคอยดูแบบ ถ้าเป็น Prius นี่คือแบบเหยียบไปเถอะฮะ
โอ้
นั่งดูไปดูวิวไปเรื่อย
นี่มอเตอร์สองตัว
มอเตอร์สองตัวหน้าหลังครับเป็นขับสี่
นะ จริงมองรถจากตรงนี้ก็ได้นี่ไม่มีรถเลย
ตัว LiDAR มันทำดีมากเลยอ่ะ ดูดิ มันสแกนด้วยด้วยว่าข้างหน้าเป็นรถตู้นะ แล้วมันสแกนด้วยว่าตรงนี้เป็นไฟเขียวไฟแดงนะพี่ แบบโอ้โหมันชัดจริงๆแล้วมันก็บอกด้วยนะว่าผมเข้าใกล้รถกระบะมากเกินไปนะครับ
เออ
ผมว่าโอ้ แจ่มจริงๆแจ่มจริงๆ Central Market นะพี่
มันมี dot อะไรบ้าง
อันนี้ dot ก็จะเป็นตัวไฟจราจรครับผม
อ๋อ
ครับ แล้วก็มี speed limit คืออเมริกาทุกที่ต้องมี speed limit อันนี้เขียวแล้ว
เออบอกด้วยว่าเขียว แล้ว
เออมัน
มันรู้ได้ไง
ก็มันมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างบนตัวนี้ไงพี่ มันจะเซ็นเซอร์ไปที่ตัวไฟแดงว่ามันเขียวหรือยัง
อ๋อเขียวแล้วแต่เป็น ไม่ได้เขียวเลี้ยวเออ
ไม่ได้เขียวเลี้ยว ใช่ครับผม เดี๋ยวเราจะทดสอบ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกรอบหนึ่งนะครับผม เฮ้ยเฮียไปเลย อืมหืม
ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับผม โอเค
3 วิ
ประมาณ3 วิ เฮ้ย ขับอย่างนี้บ่อยๆนี่มึนเลย เลยครับ โอ้โห ดึงฮะ ดึงครับ ดึงจริงๆ
130 140นี่แบบโอ้โหง่ายๆเลย
สบายสบายเลย
นี่ขนาดที่สมมุติว่า ความเร็วคงที่ถ้าวิ่งสักประมาณ ตีไป70
ตีไป70ใช่ไหมฮะ
ประมาณ70แล้วจาก70ขึ้นไป
เจ็ด
100 120นะ
70 70ขึ้นไป120นะครับผม เดี๋ยวลองดูนะ
1 2 3 4
ประมาณ3 วิกว่าๆ3 วิ
ทั้งต้นทั้งปลายนะแรงได้หมดนะ
ครับ
เพราะว่าถ้ารถเครื่องยนต์นี่บางทีแรงแต่ต้นนะ
อ่า
นี่ไปต่อเนื่องไม่อยู่
ใช่ใช่ อันนี้เป็น wireless charge ได้นะครับผม ก็รีวิวน้อยๆ
วางงั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวก่อน เอาออกก่อนก็ได้อะ เดี๋ยวนะก่อนนะฮะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ชาร์จนะครับลองวางเฉยๆดูนะฮะ ก็ Model Y พอมาพร้อม wireless charging แล้วมั้งครับเนี่ย น่าจะเป็นมาพร้อม wireless charging แล้ว อันนี้เราสามารถดูกล้องได้ด้วยนะครับ ระหว่างที่ขับนะฮะ ก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ เลือกได้ด้วยว่าเราจะดูกล้องไหนกันนะครับก็เป็น Energy อันนี้ ก็จะมีกล้องขวา กล้องซ้ายนะครับ แล้วก็กล้องข้างหน้า
เฮ้ย
Take Control ก็คือพี่ออกเลนเมื่อกี้พี่ผิดเลนนิดหน่อยครับผม
ใช่ใช่มัน
ตัวนี้ Charging นะครับ ของ Dalat Supercharge จะคิดเป็น 1.5 เหรียญนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขียนลงไปตรงนี้คร่าวๆโอ้
เอาเมื่อกี้บอกว่าแบตเหลือแค่ประมาณ
ใช่ใช่แบบ Energy ก็บอกอยู่ เดี๋ยวนะ Charging ก็จะบอก จริงๆก็ เราสามารถเซตได้ด้วยว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวลอง อันนี้เป็นคาเมล่านะครับผม ก็ บอกได้ด้วยว่า อันนี้รถอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วกล้องซ้ายกล้องขวา กล้องหน้าไม่มีไม่ได้ใช้ อันนี้เราก็เลือกได้ด้วยว่าจะเอาเป็นเห็นกล้อง3กล้องหรือว่าเห็นตัวแค่กล้องเดียวนะครับผม ระหว่างนี้มันก็จะมีการ record ไปด้วยนะถ้าเกิดเรามีเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันก็จะมีการที่เราสามารถดึงวิดีโอกลับมาใช้ได้ด้วยนะครับ นี้เป็น Model Y ครับถ้าเมื่อกี้ตีเป็นไมล์นะ อันนี้ก็ตีเป็นกิโลก็ใช้ไปแล้ว 2,700 กิโลนะฮะ พี่ลองขับตามคนดู เดี๋ยวนะฮะ ลองดูนะฮะ มีคนนะครับ มันเห็นคนด้วยเว้ยในรถ มันเห็นว่าเป็นคนน่ะ ระหว่างไอ้รถคันสีแดงกับมาสด้านะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองจอดให้ดูนะฮะ
มันจะเอาหลังเข้าเหรอ
ใช่ใช่มันจะถอยหลังเข้า
เราต้องเลื่อยไปหน่อยก่อนป่ะ
เลยไปหน่อยเลยไปหน่อย ต้องขับไปข้างหน้าอีกพี่ ขับไปข้างหน้าอีก
ถ้าอย่างนี้
เราขับไปข้างหน้าอีก
นี่พีขึ้นแล้ว
มันจะขึ้นสัญลักษณ์ตัว P อย่างนี้นะครับ จากนั้น เราก็ shift to reverse นะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ย เราก็กด auto
สตาร์ทเหรอ
กด start นะครับผม นะฮะ ปล่อยมือครับ ปล่อยเบรก อันนี้คือเป็น auto park นะครับผม ดู อันนี้ก็จะดูจากจอได้เลยว่า เดี๋ยวมันจะจอดให้เอง
เฮ้ยมันต้องหยุดแล้ว
เอาเดี๋ยวมันหยุดเองครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจฮะ ถ้ามันไม่หยุดเอง เดี๋ยวเราไปเคลียร์กับเขาฮะ ดูครับมันใกล้แค่ไหน มันโคตรใกล้เลย
ไอ้นี่มีรอยแล้วนะเนี่ย
โอ้โหแม่งใกล้มากเลยนะครับ อันนี้เราก็ จะลองจอดดูนะครับ
ทุกครั้งมันจะต้องเอาหลังเข้าเหรอ
ใช่ครับมันมีเซ็นเซอร์ด้านหลังอย่างเดียวแล้ว
อ๋อเหรอ
หน้าเข้าไม่ได้
อืม
อันนี้ก็ เป็นอันนี้เอาเป็น auto park นะครับผมดูพวงมาลัยนะฮะ เปิดไฟดูพวงมาลัย มันจะหยุดให้เองด้วยนะครับ โอเคครับ
Park complete
ใช่ฮะ อันนี้ก็ออกจากซองนะครับผม ก็จะ เดี๋ยวเราจะไปจอดตรงทดสอบจอด auto park ครั้งที่2นะครับผม
ไอ้คันนี้ถ้าเราจอดเสร็จ park เสร็จแล้วนะถ้าเกิด เท้าเราไม่แตะเบรกอะไรพวงมาลัยมันจะล็อกแข็งเลยนะกินพี่ลองดู
อ๋อเหรอ ถ้า park แล้วนะพี่
มันไม่ยอม ใช่ถ้า park แล้วไปหมุนพวงมาลัยเล่นมันไม่ให้หมุนเล่นนะ
เดี๋ยวเราไปจอดตรงเนี้ยข้างโมเดล3กับโมเดล Y นะครับ
ให้มันจอด
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะทดสอบจอดอีกรอบนึง สิ่งหนึ่งที่ชอบเวลามันถอยนะครับ ก็จะมีกล้องมองซ้ายขวานะครับผม ไปข้างหน้าอีกไปข้างหน้าอีก
พี่ว่ามันไม่เจออ๋อเจอ
เจอแล้วครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเจอนะฮะเดี๋ยวผมดูให้ก่อนอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือท้ายเนี่ย มันก็จะออกไปเยื้องๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นตัว P นะครับ เรากดตัว P ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นตัว P ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ให้ shift ขึ้นเป็น reverse ก็คือตัว R กดเหยียบเบรกทีนึงแล้วก็ shift R ครับผม จากนั้นเนี่ย มันจะเริ่มโปรแกรม auto park แล้ว แต่มันยังไม่เริ่มจนกว่าเราจะกด start นะครับ ให้กด start ทีหนึ่งครับ ปล่อยคันเร่งครับ ปล่อยครับ ปล่อยเบรก โอเคครับ อันนี้ก็
อ๋อมันจะเลี้ยวมา
มันจะจอดเองนะ
ทีก่อนอย่างนี้
สิ่งที่ผมงงมากมันใกล้มากเลยอ่ะ
โอ้โหโคตรใกล้เลยอะ
มันจะ ชนอยู่แล้วนะครับ
นี่อาจจะต้องอีกทีนึงเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้จะเป็น2ที
อือหือ
ผมมันใกล้มากอ่ะ
ใกล้แบบเซนติเมตรอ่ะ
แบบ ไอ้กันชนนี่ไปถูกับไอ้นี่แล้วมั้ง
มันเข้าได้พอดีเหรอ
การให้
อันนี้นะมันคำนวณแล้วนะว่าเข้าได้นะ
หุ่นยนต์ทำงานนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
เออไม่มีหัก
โอ้โห ดูนะครับ ฝั่งขวา ไม่ได้นะฮะ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจเอาอีกรอบ
ไม่แน่ใจขอเอาอีกรอบ นี่ก็เรากำลังให้หุ่นยนต์ทำงานให้เรานะฮะ
อ๋อเหมือนมันไปโดนกลวย
ไม่ได้ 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 ได้นะครับ auto parking ครั้งที่2ไม่ได้นะครับ จอดเองเลย สังเกตว่าจะไม่มีเสียงเลย เดี๋ยวฟังดีๆนะ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ 2:15 แล้วนะฮะ ผมต้องเร่งหน่อยนะฮะ ก็เราสามารถ launch viewer มาดู dash cam ที่เรา ไปเที่ยวกันมาได้นะฮะ ไปขับ เมื่อกี้เราไป test drive กันมานะครับผม ก็อย่างเช่น เมื่อกี้ตอน บ่ายโมง44 นะครับ เราก็สามารถ launch กลับไปดูได้ เนี่ยครับว่าเราไปขับอะไรตรงไหนยังไงกันมาบ้างนะครับ เลือกได้ดูว่าจะดูกล้องอะไรได้ด้วยนะฮะ กล้องมีทั้งหมด
โอ้แม่งดูหมด
4 ตัวนะครับ กล้องหน้า กล้องซ้าย กล้องขวา แล้วก็กล้องหลังนะครับ อันนี้เราไปทดสอบความขรุขระถนนกันมาเนาะ ก็ ให้ดูไว้ว่าเทคโนโลยีมันไปไกลขนาดนี้แล้วสำหรับรถราคา 2 ล้านบาทที่อเมริกานะครับ เราสามารถเลือกดูได้ตอนช่วงไหนก็ได้ฮะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่เมื่อกี้สับเปลี่ยนคนกันนะครับ โอเคครับ ก่อนจากกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปิด charge port ดูนะครับ แล้วก็เปิดท้าย ไป เราไปดูท้ายกันดีกว่า โอเค นะครับ ท้ายมันก็จะเป็นอย่างนี้ มีคนบอกว่าอยากให้ทดสอบใช่ไหมครับว่าความกว้างของท้ายเท่าไหร่ มาฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดู เข้าไปนั่งได้เลยฮะ นั่งไม่พอครับ เดี๋ยวขอ มันลึกมากเลยอ่ะ เนี่ยนั่งได้ทั้งตัวเลยพี่
เออ
ท้ายนี่คือนั่งเข้าไปนี่ ถ้าเกิดผมแบบงอเข่าอย่างนี้ก็ครึ่งตัวเลยนะ
อืม
ท้ายของโมเดล Y จริงๆมันก็ต้องอาบน้ำอ่ะ เนี่ยฮะ เข้าไปนั่งได้ทั้งตัวเลย แล้วก็ถามว่าข้างหลังกว้างไหมกว้างมาก เดี๋ยวผม นั่งให้ดู เนี่ย คือยาวขาผมยาวเลยนี่คือสูง180นะฮะก็เหยียดยาวได้เลยด้วยความที่ว่ารถไม่มียางอะไหล่แล้วไม่มีถ้อยเสีย ทำให้มันสามารถเก็บของได้เยอะโอเคเดี๋ยวเราปิดท้ายกันดีกว่าครับผม เราปิดก็กดปุ่มทางนี้ธรรมดา เดี๋ยวผมจะลอง
เอาชาร์จไหม
ชาร์จดูนะครับ ก็หัวปลั๊กชาร์จธรรมดาชาร์จให้เขาด้วยเลยฮะ เสียบ มันก็ตัด แล้วมันก็เป็นสีเขียวอันนี้ก็คือชาร์จแล้ว
ตรงนี้จะบอก
มันก็จะบอกว่าชาร์จแล้ว อันนั้นเรากด Open ฝากระโปรงหน้านะครับ ฝากระโปรงหน้าก็ luggage ได้หนึ่งใบเนาะ
นี่อะไรวะเนี่ย
อันนี้เป็นเอาไว้สำหรับลากจูงรถนะครับ
อ๋อ
ไว้จะเสียบไว้ตรงนี้ฮะ
พลาสติกตรงนี้
ครับ
เรามีไฟตรงนี้
ตัวนี้เป็น ข้างหน้านะครับไม่มีเครื่องยนต์ก็เอามาใส่ เหมือนตัวพวกของ Porsche Porsche ก็จะมีอย่างนี้เหมือนกัน
เออ
ของ Model Y มันจะดีหน่อยนะตรงนี้มันจะมีซับให้แต่ของโมเดล3รู้สึกจะไม่มีเลยมันจะเป็นโครงเหล็กเปล่าๆเลย
นี่ เติม
มีของเหลวชนิดเดียวที่เราจะต้องเติมในรถคันนี้นะครับก็คือ washer ก็คือน้ำ ที่ปัดน้ำฝน
ปัดน้ำฝน เออ
ที่เหลือไม่มีครับผม แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนของ Model Y นะครับ ถ้าที่เห็นเนี่ยคือเขาจะไม่มีหัวฉีดตรงนี้ละ
ฉีดจากตัวนี้เลย
ฉีดจากตัวนี้เลยนะครับฉีดจากตัวก้านน้ำปัดน้ำฝนเลย ซึ่งมันก็มินิมอลสุดๆเลยกล้องจะมีตรงด้านข้างตรงนี้ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ กล้องจะมีด้านข้างตรงนี้อีกตัว นะครับ ด้านหลังตรงนี้ ครับตรงป้ายทะเบียน
ด้านข้างมีนะ
อ๋อกล้องก็จะมีด้านข้างตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือผมสูง180นะครับ ก็ รถก็จะประมาณไหล่ผมพอดี อันนี้ผมจะให้ดูตัวประกอบนะฮะมันจะดูไม่ค่อยงานมันเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับสังเกตดีๆงานจะเก็บไม่ค่อยดี ถ้าเป็นพวกโมเดล3ที่ผลิตมานานแล้วอ่ะ เนี่ยพวกนี้มันจะผลิตมานานละตัวถังมันก็จะประกอบดีขึ้น พวก Rovinj Model Y จะเป็น Rovinj อยู่นะฮะก็ เนี่ยมันประกอบตัว Model Y จะ อย่างคันเนี้ยเห็นได้ชัดเลย ตรงเนี้ยพเยอะออกมาอันเนี้ยเบี้ยว นะครับ ตรงนี้ดี <laughs> ไม่รู้มันคุยกันหรือเปล่าเนี่ยเวลามันประกอบ นี่ตรงนี้เลยเห็นได้ชัดเลย นี่เม็ดสีออกมาเบี้ยวเรามาดูกันว่าเวลาเรานั่งข้างหลังเนี่ยหัวจะเป็นยังไง เหลือประมาณ เกือบหนึ่งกำปั้นนะครับ นั่งสบายมากนี่เล็กลุงเหลือเต็มแล้ว ถ้าเป็นตัวของ Model Y ทุกตัว USB จะเป็น Type C นะครับ ใครซื้อไปก็ต้องซื้ออะแดปเตอร์มาเปลี่ยนด้วย ครับผม โอเคครับ จบการรีวิว Tesla Model Y แต่เพียงเท่านี้ครับผม